เลย บางเวลาไม่ได้เล่นไปเรื่อย บางเวลาเดินนำใจเราเดินตาม <coughs> ความก่อน เข็มสั้นยาวหมุนไป แข่งกับความเข้มแข็งของใจ แต่บางทีอ้าว
ผิดแล้วแหละ
กูขอหาคีย์ก่อนกูรู้สึกกูร้องเสียงยังไม่สุด
เฮ้ย
เล่นไป
one two three เริ่มใหม่นะ
นาฬิกามึงให้จังหวะก่อนติ๊กติ๊กแล้วก็ลง
one two three โลก
นาฬิกาเดินนำใจเราเดินตาม เข็มสั้นยาวหมุนไป แข่งกับความเข้มแข็งของใจ แต่บางทีนานไป ใจฉันอ่อนแรง นานเหลือเกินกว่าจะพบเธอ นะ เดี๋ยวกูเล่นเองนาฬิกาเดินนำ นาฬิกาเดินนำ นา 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 จี นา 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 นานานา นา นาฬิกาเดินนำใจเราเดินตามไม่ได้สูงไป นาฬิกาเดินนำใจเรา